โอ้โอ้โอ้ โอ้ปลากดใส่ไงครับนี่ นี่นี่นี่ นี่ วันที่สิบสี่ อันนี้เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับนี่ นี่ นี่ใส่เหมาะนะครับนี่กดคางสารบินครับนี่เป็นปลาอะไร โอ้เป็นปลากดครับนี่โดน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  โดนโดนโอ้เป็นปลากดครับนี่ มาเข้ามาผมพอเบสเรียบร้อยแล้วมาสรุปผลงานนี่ผลงานอยู่ในกระเป๋านี่ครับนี่ ยังมาเลยครับนี่ กับสวัสดี ปี้ปี้นานา น้องน้องกู้คู่กู้คน วันนี้ก็มาพบกับผม ครูหนุ่ม คน เก่าคนเดิมกับช่อง ครูหนุ่ม เสาะว่าหากิน วันนี้ผมจะพากู้คนมาดูเบ็ด เบ็ดปักหรือว่าเบ็ดกล่อง ผมใส่เบ็ดกล่องใหม่ตะวาสิบห้าหลัง เหยื่อที่ผมใช้คือเหยื่อไส้เดือนเสาะขี้คูขี้คูบะหมี่เลยครับเพื่อเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป ลุยกันเลยดีกว่าน้ำขึ้นหรือว่าน้ำลงหมูครับไปครับไปลุยครับ นี่สภาพบรรยากาศตอนเช้าๆครับนี่โอ้โห ไปครับไปลุยครับน้ำลงครับลุยครับ ไปครับไปหลังแรกครับนี่ หลังแรก หลังแรกพูดดีเงียบๆเลยครับนี่หลังแรกบานกับไอ้ เบ็ดเลยครับนี่ โอ้หลังแรกนี่เหมือนเขาจะติดอยู่นะครับนี่ เหยื่อหมดครับนี่เดี๋ยวก็มาเปลี่ยนเหยื่อครับ นี่ เหยื่อผมโคตรสีเดินได้หน่อยครับนี่ดูหลังนี้หลังนี้หลังนี้ หลังนี้หลังนี้นี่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  นี่ ติดก่อน โดนครับโดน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  โดนโดนโอ้ เป็นปลากดครับนี่ นี่ครับนี่ ปลากดไซใหญ่เลยครับนี่ ติดเต็มปากเลยครับนี่โอ้โห มาแล้วครับนี่ โอ้ปลากด โดนปลากดตัวใหญ่เลยครับนี่ นี่โดนเต็มปากเลยครับนี่ผมปลดแล้วครับไปดูต่อเดี๋ยวจะใส่ไว้อยู่ครับนี่ครับนี่ โอ้หมอมอเลยครับนี่ ให้ค่อยเต็มตองครับนี่ นี่ไปครับไปดูต่อครับ ไปครับไปหลังต่อไปหลังต่อไปมีนายนี่ครับนี่ หลังต่อไป มีตัวคนนี้ หลังต่อไปมีนี่ครับนี่ กินอยู่ครับแต่บัติครับ แถวหลังมีนายปุ้นครับนี่ผมต้องลงน้ำไปลุยน้ำไปครับไปลุยต่อครับ หลังนี้มาโดนครับนี่ เบนดวงผมก็บะหมี่เหยื่อใส่แล้วครับ ไหนไหน หลังนี้ก็กินครับไปลุยต่อ หลังที่ห้าครับนี่ ดูมาละสี่หลังได้แต้มหนึ่ง หลังที่ห้า น้ำลดครับหลังที่ห้าก็ หมดครับผมเปลี่ยนเหยื่อครับ ไปครับไปต่อครับหลังที่หกครับนี่ หลังที่หก โอ้หลังที่หกมันโดนให้โดนปากครับนี่ดูมันริวเบสผมเหรอ นี่ โอ้แต่บาโดนครับไปลุยต่อครับ หลังต่อไปครับหลังที่เจ็ดครับนี่ หลังที่เจ็ดก็มีตรงนี้ มาโดนครับไปลุยต่อครับ ต่อไปหลังที่แปดครับ หลังที่แปด หลังที่แปดกับมาโดนครับลุยต่อครับ หลังที่เก้าครับหลังที่เก้า น้ำลดละ หลังที่เก้า หลังที่เก้าก็ปฏิครับ ไปครับไปหลังที่สิบครับ เอาเอาเอาหลังที่สิบดึงครับดึงหลังที่สิบดึงครับนี่ นี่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 หลังที่สิบครับนี่ เดี๋ยวตั้งกล้องครับ หลังที่สิบหลังที่สิบ เป็นปลาอะไร โอ้เป็นปลาโกดครับนี่ หลังที่สิบเป็นปลาโกด นี่ หลังที่สิบครับนี่ใส่งามๆเลยครับนี่ โอ้ปลาโกดให้อย่าคืนกัน นี่หลังที่สิบครับนี่ นี่ปรากฏใส่งามเลยหลังที่สิบครับ นี่เหลือห้าหลังครับนี่ใส่กระเป๋าได้ปรากฏสองแต้มนะครับไปลุยต่อครับ ไปต่อครับไปต่อหลังที่สิบเอ็ดครับนี่ หลังที่สิบเอ็ดมีนี่ครับนี่ ทรายผมมีนี่ครับนี่เดี๋ยวก็ยกครับ หลังที่สิบเอ็ด โอ้หลังที่สิบเอ็ดกะ บัตติครับไปลุยต่อครับ ไปลุยต่อครับตอนนี้พอมาสิบเอ็ดหลังเลยแฮมซี่หลังนี่ทรายผมมีนี่เดี๋ยวผมมายกทรายลั่นผมมาไหวผมลั่นไว้ครับไปดูหลังต่อไปครับหลังที่ สิบสองครับไปครับลุยครับ ทรายผมมีนี่ละนี่ ทรายมีนี่เดี๋ยวก็มายกครับหลังที่สิบสอง หลังที่สิบสอง อึ๊บ สิบสอง สิบสองกับบาโดนครับเดี๋ยวก็มาเปลี่ยนเหยื่อครับ สิบสาม สิบสามมินิ โอ้สิบสามโดนปรากฏครับนี่ สิบสามเอาออกครับนี่โดนปรากฏครับ มาหลังที่สิบสามโดนครับนี่ ปรากฏปรากฏใส่น้อยครับนี่เอามดเป็นป่าครับ เอ๊ะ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  ลื่นเลยครับนี่ หลังที่สิบสาม นี่ครับนี่หลังที่สิบสามเรือแฮมสองหลังครับนี่ใส่กระเป๋าครับ ไปลุยต่อครับ ไปครับไปหลังที่สิบสี่อยู่นี่ครับนี่หลังที่สิบสี่ มันก็ว่าจะโดนนะครับนี่นี่นี่ดิ้นหยบดิ้นหยบครับนี่หลังที่สิบสี่ครับ นะครับมาดูหลังที่สิบสี่ เราวิ่งเลยนะ นี่ เป็นตาอย่างครับนี่ โอ้โห แหงอยู่ครับ แต่บานตัวเด้อ หลังที่สิบสี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ปรากฏใส่ไงครับนี่ นี่นี่นี่ นี่ หลังที่สิบสี่ โอ้ โอ้ โอ้เดี๋ยวก่อนกลับมาได้นะครับ หลังที่สิบสี่ นี่ครับนี่ หลังที่สิบสี่ โดนปรากฏใส่ใหญ่เลยครับนี่นี่เบ็ดกล่องทำงานครับนี่หลังที่สิบสี่โอ้ยังยังมาแล้วครับนี่ หลังที่สิบสี่ครับนี่ โอ้โห ปรากฏใส่ยังใหญ่แล้วครับนี่เนี่ยอะไรตัวเลขครับนี่หลังที่สิบสี่ครับนี่ ยังมาแล้วครับนี่ไปลุยต่อครับหลังสุดท้ายครับนี่อันนี้หลังที่สิบสี่ครับนี่ใส่กระเป๋าได้ก่อนเนี่ยโอ้ หลังที่สิบสี่ครับ โลให้จะมีแล้วครับในหลังที่สิบสี่เดี๋ยวมัดไว้ก่อนแบบมัดไว้ไปได้แค่เนี่ย แบบมัดต้นมากันได้เนาะหลังที่สิบสี่นะครับไปดูหลังสุดท้ายครับหลังที่สิบห้าครับเดี๋ยวก็มาใส่เหยื่อครับ ไปครับไปดูหลังสุดท้ายครับ หลังที่ สิบห้าครับนี่เอาเอาเอา หลังที่สิบห้า มันดิ้นหยกดิ้นหยกครับนี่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 หลังที่สิบห้า ดินครับดินดิน ดินครับดินดินครับดินดิน ดิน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  ปลากดกดคางครับนี่ อันนี้เป็นกดคางตะกี้กดเหลืองครับนี่นี่หลังที่สิบห้าหลังสุดท้ายครับนี่โอ้โหเดี๋ยวตั้งกล้องครับ ไปครับไปดูหลังสุดท้ายหลังสุดท้ายที่นี่ผมโยกก็พอนี่เป็ดกดคางครับดิ้นหยบหยบเลยครับนี่ มายกเลยดีกว่า มันมาแล้วก็เอียด หลังสุดท้ายกับหลังที่สิบห้า อันนี้เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับนี่ นี่ นี่ใส่เหมาะนะครับนี่กดคางสารบินครับนี่ ใหญ่ได้ขนาดเลยครับนี่นี่ กดคางใส่งามครับนี่อันนี้ปล่อยไปได้ครับนี่โอ้ยังหมาเลยครับนี่ มันลื่นแล้วเนี่ย โอ้โหลื่นครับนี่ เดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับเนาะ โอ้ นี่แต้มที่ตัวอะไรเลยผมหมันก็ปากโกดครับนี่โกดคางหางจะเป็นเอียครับนี่ ตัวสีม่วงๆครับนี่ตัวน้อยครับนี่เดี๋ยวผม ขอเอาออกก่อนครับนี่ มันลื่น เอาละ ขบมือครับ ต้องเอาไม้แทง เอาไม้แทงเอาไม้แทง <coughs> นี่ครับนี่ขอเบ็ดผม โอ้ ฉลามดำเบอร์เอ้ นี่ครับนี่เดี๋ยวจะขึ้นพอ ผมใจขอไปยี่ห้อนี้บอกว่าปลาหลีบอกว่าปลาโกนี่ฉลามดำเบอร์สิบ สิบเจ็ดครับนี่นี่ยังหมาเลยครับนี่นี่ แต้มสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายด้วยครับนี่ไปครับไปเดี๋ยวผมจะไปไปสรุปผลงานผลงานอยู่ในกระเป๋านี่ครับนี่ได้กระปักกดร้อนๆเลยครับไปครับเลยครับเดี๋ยวใส่เหยื่อว่าเดี๋ยวไปสรุปผลงานครับเอาไม่ใช่เดี๋ยวจะไปยกซอยแห่งกรรมครับไปครับเลยครับสวัสดีครับเดี๋ยวสวัสดีครับนะเดี๋ยวไปยกผลงานเอ้ยไปยกซอยเดี๋ยวไปดูผลงานครับไปครับ มาเข้ามายกซอยดีกว่า ซอยร่อนผมร่อนไว้ละ แล้วก็ซอยธรรมดานี่นะครับนี่ มายกเลยครับ แกะลวดก่อน จะได้ตัวไหมจะได้ตัวไหม มายกครับยก มาดูเลยครับไปไปสรุปผลงานเหยื่อเบ็ดกล่องเร็วครับไปครับ ไปครับไป สรุปผลงานดีกว่าผมพอเบ็ดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเบ็ดสิบห้าหลังอย่างหมานเลยเด้อเบ็ดสิบห้าหลังแล้วก็ซอยซอยบะโดนครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานครับไปครับไปเดี๋ยวเตียวไปพอที่ดีๆเดี๋ยวเทให้พอครับ มาครับมาผมพอเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วมาสรุปผลงานนี่ผลงานอยู่ในกระเป๋านี่ครับนี่ อย่างหมานเลยครับนี่ ซอยหนึ่งหนึ่งตัวครับหนึ่งตัวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง มาเด้อ สามเดี๋ยวเอาวางตะลุมก่อนเนาะ สามตัวละเอาวางกันก่อนเนาะ สาม กำมาได้กำมาหมดครับ สี่นะครับตรงนี้ แล้วก็ แต้มที่ ห้าครับนี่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 มาดู นี่ครับนี่ ผลงานห้าตัวนี่ สายเป้งๆนะครับนี่หนึ่งสองนี่ สองตัวนี้อย่างหน่อยเลยครับนี่แปดกดถ้าจะคืนครับนี่ สาม นะแอมสองตัวยังต้องรวมกลับมาได้แล้วครับนี่ นี่ ผลงานสุดยอดแล้วครับวันนี้นี่ สาม สี่สี่กำได้อยู่ แฮมตัวกำมาได้ครับนี่ สุดยอดเลยใส่งานเบ็ดใส่ ใส่เบ็ดผลงานเหยื่อเบ็ดปักวันนี้สำหรับใครที่เข้ามาพอนี่ผลงานนี้สำหรับใครที่เข้ามาพอคลิปของผม กูคลิปกูคลิปผมขอขอบคุณคุณผู้ชมกูกูคนตัว สำหรับใครที่ชอบคลิปเสาะว่าหากินของผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมตัวช่องครูหนุ่มเสาะว่าหากินเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปแล้วไปปะกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าจะปาไปเสาะว่าหากินอะไรอย่างหรือว่าปาไปที่ไหน สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปชมสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวผมจะต้องไปทำธุระที่แม่เสลียงอยู่นี่ใส่เป้งๆใหญ่ๆเลยครับนี่ถ้าอยากจะคอยครับนี่นี่ไปครับสวัสดีครับ